ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงปู่สอน อตฺถโกสโลนะครับ หรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่ นะครับ พระครูโกศลอัฏฐสารนะครับ วัดโคกสะพานขาว ตำบล ป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ โด่งดัง อ่า นะครับ ทางด้าน นะฮะ การลงฝ่ามือ นะฮะ การลงฝ่ามือพลิกชะตาชีวิต นะครับ ก็จะมีเรื่องราวที่อยู่ในหน้าสื่อ อ่า อยู่ในหน้าสื่อมากพอสมควรนะครับ ถือว่า ชื่อเสียงแม้จะอยู่จำกัด นะฮะ จำกัดในภาคตะวันออกนะฮะ แต่ก็ถือว่ามีความน่าสนใจในการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันในหลายๆเรื่องในหลายๆด้าน นะครับ องค์ท่านผมได้นะ ผมได้ปฏิปต่อเรื่องราวนะฮะ แล้วเชื่อมต่อเรื่องราวนี้เอาไว้นะครับ ในนะในงานนะครับ ในงานสวดพระอภิธรรมคืนแรกนะครับ และนะฮะในการไว้น้อมไว้อะไรอาวรณ์นะครับ สามารถไปย้อนสืบกลับดูได้ นะครับ นะฮะดังนั้นในสำนวนต้นต่างๆเนี่ยที่มีในหน้าสื่อนะฮะช่องข่าวช่องประชาสัมพันธ์ ในหลายๆช่องหลายๆสื่อนะฮะผมก็คงจะไม่เท้าความไม่เท้าความมาในขณะนี้ เราเพียงแต่อ่าเราเพียงแต่จะให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมยังไง นะครับ ภาพรวมซึ่งเป็น ทรัพยากรต้องบอกอย่างนี้เป็นทรัพยากรหรือเป็นปัจจุปัจจัยในการที่นำมาเสนองานนะครับ เสนองาน นะครับ ก็ถือว่าผมนะผม ได้วัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุที่จัดสร้างในนามของหลวงปู่สอน นะครับ อตฺถโกสโลในจำนวนที่ค่อนข้างจำกัด นะเราถือว่าเราให้ดูภาพรวมก่อนแต่เราสามารถนำมาทำงานได้ นะครับนำมาทำงานได้ยังไง นะเราก็สามารถที่แตกแยกแตกแขนงในเรื่องพยัญ นะครับ ก็คุยกันได้และหนึ่งตอน นะฮะคุยกันได้หนึ่งตอน นะครับเหรียญนะฮะเหรียญ นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีก็คุยกันได้อีกหนึ่งตอน นะครับพระกิ่ง นะครับพระกิ่งก็คุยกันได้อีกหนึ่งตอนนะฮะกิ่งชินบัญชรซึ่งถือว่าเป็น นะฮะมงคลวัตถุที่ ประกอบพิธี พุทธภิเษก นะครับในวาระสุดท้ายนะครับก็คือในวัน อังคาร นะครับวันอังคารที่สิบหก กรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะฮะก่อนการล่วงลับ นะปล่อยวางธาตุขันธ์สังขารของ หลวงปู่สอน อตฺถโกสโลเมื่อวันเสาร์ที่ สามนะครับสามสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เราก็พอมีทรัพยากรในการทำงานนะพระพิมพ์ นะพระพิมพ์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าบางท่านก็เรียกพระพิมพ์พระพุทธเจ้าประทับสัตว์ นะครับหรือพระสมเด็จ พระสมเด็จทรงไก่นะครับอ่าเราก็จะมาบอกกัน นะครับมันก็จะมีเกร็ดเรื่องเกร็ดราวอะไรให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ทำเข้าใจกัน นะครับ ก็คงจะ มีให้เราได้คุยกันอีก นะหนึ่งสองสามสี่ตอน นะครับสี่ตอนเป็นเรื่องตอนที่เราจะต้องแตกแยกแตกแขนง นะครับก็เนื่องจากทรัพยากรที่มีอยู่ในมือ นะครับจำกัดมากจำกัดมากแต่ก็พอที่จะน้อมนำ นำมาพรรณนากล่าวถึงกันได้นะครับ ดังนั้นเรื่องราวของหลวงปู่สอนนะครับ อตฺถโกสโลนะฮะก็ถือว่า ไปในแบบสายมูอ่าสายมู นะฮะ มูเตลูก็ได้เพราะว่ามีการลงฝ่ามือมีการลงอักขระเลขยันต์ นะฮะก็ถือว่าท่านได้นะฮะท่านได้ นะในการนะฮะ เรียกสูตรลงพระอักขระการขีดเส้นสายลายยันต์ลงใน ฝ่ามือเพื่อพลิกชะตาพลิกฟื้นชะตาก็เอาอักขระเลขยันต์มาหนุนเสริมหนุนดวง นะครับเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงลายมือเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงอะไรนะ ก็ต้องลองไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็ค่อนข้างจะจำกัดในเรื่องระยะเวลานะครับในเรื่องระยะเวลาส่วนสำหรับการศึกษาต่อยอดก็สามารถที่จะไปดูตามช่องต่างๆนะครับเพราะมีสื่อใหญ่สื่อหลักนะฮะหลายๆสื่อหลายๆ นะครับ ช่องเขาเล่นเขานำเสนอประเด็นกันนะครับ ผมก็คงจะต้องไม่มากล่าวทับซ้อนรอยกัน นะเพราะเรามีเรื่องอ่า แค่พยัญชนะผืนเดียวอ่าเราก็คุยกันไม่หวาดไม่ไหวคุยกันไม่จบ นะฮะแล้วยังมีเกร็ดเรื่องเกี่ยวกับพยัญชนะผืนนี้ มายังไงอ่ามาได้ยังไงนะครับ นะครับ เหรียญอ่าเหรียญนี้มาได้ยังไง ที่มาที่ไปของเหรียญมายังไง นะครับ นะครับ พระกิ่ง อ่า ในการจัดสร้างพระกิ่งซึ่งเป็นมงคลวัตถุวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายมายังไง นะครับ ผมได้มาองค์เดียว นะฮะ ไม่ต้องมาขอแบ่งนะครับ ได้มาทำงานเขาเมตตาให้มาทำงานองค์หนึ่ง นะครับ นะฮะ บางท่านก็บอกว่าพี่ไปเอามาทำไมองค์เดียวเอามาเป็นภาระ ก็บางทีบางอย่างเรามีช่องมีทางของเราอยู่ก็ว่ากัน นะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันเฉพาะพระกิ่งอ่าเรามีเรื่องราวของพระกิ่ง นะครับ พระพิมพ์อ่าพระพิมพ์สมเด็จขี่ไก่มายังไง ก็มีเกร็ดเรื่องอีกนะครับ มีเกร็ดเรื่องให้เราได้กล่าวถึง นะครับอ่ะดังนั้นวันนี้เราก็คงจะประมาณนี้นะคงจะประมาณนี้ นะครับ ก็ขออนุญาตนะ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับ นะแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเห็นจะเจอกันด้วยเรื่องใด สาระที่เป็นประโยชน์อันใดให้ศึกษาเรียนรู้นะครับ แบบมีเชิงชั้น แบบกว้างขวางนะครับ หรือจะแบบเปรียบเทียบหรือจะแบบยังไง ก็ขอให้ได้ติดตามกันนะครับ วันนี้เราก็คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ